ค่ะ มาแล้วค่ะพวกเราสี่คนนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน การทำมาหากินคุณผู้ชมขามันต้องมีเทคนิคนิดนึง
เทคนิค
เอาอย่างนี้ไหมแต่ละคนมีเทคนิคในการเรียกร้องความสนใจในการขายของยังไงบ้างเราโชว์คนละอย่างเอาไหมเอาไหมเอาง่ายๆขายอ่ะขายขนมถ้วยเลย
อ่า ขายอะไรดีขายอะไรดี อ่า มามา
ขายขนมถ้วยลองดูซิขายให้ทีมงานเรานี่แหละไม่ต้องขายให้อื่นไกลไปตักก่อน
น้องชาย ต้องเรียกให้ดู
อะไรนะอะไร
น้องชาย
น้องชาย
น้องชายจ้าหนุ่มถ้วยจ้าถ้าซื้อหนุ่มถ้วยแถมกระมังให้แถมกระมังให้
ไม่เอาใหญ่เลย
ไม่เอาร่างกายไม่เอาร่างกายในการพลีต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคไงอ่ะอ่ะงั้นพี่สุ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 
ไม่เอาใหญ่เลย เอ อไม่เอาใหญ่เลย เออ เจ๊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 
ถ้าเป็นหนูนะหนูก็ต้องขายความเป็นเอกลักษณ์นะ
อ่ะ
ใครใคร
ขายใครขายใคร
อ่า ป๋าบ๊อบคะ
เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆ เขาไม่ได้ยิน
ไปจิ้มกับเขาทำไม
เข้าไปใกล้
ป๋าบ๊อบกินขนมถ้วยไหมคะ
โอ
ทำไมล่ะคะ
้ย
อร่อยนะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ก็ไม่เอาอ่ะพี่แหม่มทำไงอ่ะ
เชื่อถือไม่ได้อะลองดูอีกคนลองดูอีกคนอ่ะพี่ไฮพี่ไฮ
เออเอาลองลาบ้าง ขนมถ้วยร้อนๆจ้านี่เพิ่งออกจากเตาเลยนะจ้านี่รู้ไหมถ้วยที่ใส่ขนมถ้วยเนี่ยเราทำจากทองคำล้วนๆเลยนะสนใจไหมจ้า
โอ้ย
เก็บไว้กินเองเถอะเขาบอก
ไม่เอาอ่ะ
เขาบอกเก็บไว้กินเองเถอะเออ
เออ
นอกจากไม่เอายังผลักใส่ไล่ส่งอีกอ่ะ
ไม่ work แสดงว่าไม่ work ละ
ยังไงน่าจะขายไม่ได้
เอา
ถ้าอย่างนั้นเอางี้ดีกว่าวันนี้เรามีนักขายขั้นเทพคนนี้เนี่ยจะมาสอนเราในเรื่องของการขายขนมถ้วยเพราะอะไรรู้ไหมที่เราเลือกเขาเขาขายได้วันละหนึ่งร้อยกล่องคิดดูแล้วกันว่าเขามีเทคนิคอย่างไรขอเชิญพี่กรณ์จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่กรณ์สวัสดีค่ะเชิญค่ะลูกมา
โอ้พระคุณไปตกถังสีที่ไหนมา
ขอบคุณเลย
ไม่ได้ถังสีครับผมถังขยะเขา
นี่ยังไงรถก็ไม่ชนนะแต่งตัวอย่างเงี้ย
คน ขายอะไรจ้าพ่อคุณ
ขายอะไรจ๊ะ
ขนมไทยโบราณหอมหวานมันอร่อยครับผมใหม่สดสะอาดด้วนครับหอมนุ่มละมุนลิ้นครับเดี๋ยวนุ่มนุ่มในครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับผมครับผมมาจากคลองสิบห้ารังสิตนครนายกครับผมมาสัปดาห์ละครั้งครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณครับขออนุญาตเสิร์ฟนะครับผม Happy birthday
เฮ้ยอะไรวะ
Happy birthday
อะไรอ่ะ
ส่งถ้วยค่ะ
to ขอบคุณมากนะครับขอให้พี่ใจดีขอสุขภาพแข็งแรงนะครับครับผมมากครับ
ร้อนๆเลยออกจากเตา
แถมแถม
ผมขอบคุณมากนะครับครับผมขอบคุณสี่กล่องเลยนะครับผม
แถมค่ะแถมสี่กล่องสี่กล่อง
ขอบคุณนะครับ ครับผม
พอแล้ว
ขอบคุณนะครับ ขอโชคดีนะครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
มันทำให้เรารู้ว่าความยุติธรรมไม่มีในโลกนี้จริงๆพี่กรณ์เชิญค่ะพี่กรณ์เชิญค่ะนี่มันต้องขายอย่างนี้
Happy birthday ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
มันต้องขายอย่างนี้
โอ้โห
มันถึงจะขายได้
พี่คะพี่หายใจทางไหนอะตอนนี้
ครับผม ก็ก็หายใจไปเรื่อยๆนะครับผม
พี่พูดอย่างนี้
พูดเก่งมาก
ครับผม
จริงๆหรอ
นะ
ครับผม
นี่คือลีลาการขายของพี่กรณ์เป็นแบบนี้
ครับผมขายทุกวันครับผมแบบนี้เลยครับ
แบบนี้เลยแล้วก็พูดแบบนี้ทุกครั้ง
ทุกครั้งที่เจอลูกค้า
แล้วไอเดียเรื่องชุดชุดใส่ชุดอะไรบ้างในแต่ละวัน
ฝากด้วยฝากด้วย
อ๋อแต่ก็แต่งชุดแบบนี้ครับผมไอเดียก็มาจากแหนมยโสธรครับแหนม
อ๋อ
หนังพี่หม่
ยโส
หนังพี่หม่ำ
ครับครับผม
แยมยโสธร
ใช่ใช่เขาแต่งกันแบบนี้
ครับ
ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ทำอะไร
สีสัน
ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ค้าขายครับผมทำอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยครับผม
ขายอะไร
ครับผมขายก๋วยเตี๋ยวครับผม
แล้วแต่งชุดอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่แต่งอย่างนี้ครับผมแต่งธรรมดาครับผม
อ๋อไม่ได้แต่งอย่างนี้
ไม่ได้แต่งอย่างนี้
แล้วขายดีไหม
ก็พอขายได้แล้วก็พอดีมันมีปัญหา
อ่าฮะ อืม
เรื่องค่าใช้จ่ายเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็เลย เลิกทำออกจากงานมานะครับผมมีเงินก้อนเงินเก็บ ก็มาขายปลาปลาแดดเดียวครับผมแต่ไม่เคยขาย
เออไม่ใช่ ไม่เคยขายมาก่อนขายหมดไหมขายได้ไหม
ไม่เคยไม่เคยขายมาก่อน ขาดทุนครับ
อืม
อ้าว
ขาดทุนก็มาคิดเปลี่ยนแปลงมาขายข้าวนึ่ง
ค่ะ ที่เป็นถ้วยๆเหรอฮะ
เป็นไงอะ
เขานึ่งถ้วยๆไงขายข้าวเปล่าอ่ะ
ถ้วยๆเป็นถ้วยๆครับผม
ตามตลาดนัดทั่วไป
ข้าวเปล่าอะนะโอ้
ข้าวเปล่าครับผมถ้วยละสามบาทครับผม
โอ้ค่ะ
กำไรไหม
ำแล้วเป็นไงคะ
เพราะกำไรไม่ค่อยดีครับผมก็ไม่พอไม่พอค่าใช้จ่ายที่บ้าน
น้อย
อ๋ออ๋อ
ครับผมก็ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรมาเรียนขายทำขนมถ้วยครับ
แล้วนมถ้วยไปเรียนที่ไหนอะจ๊ะ
ครับผมไปเรียนที่อยุธยาครับผมพอไปเรียนปุ๊บคือเขาได้ให้สูตรมาใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ ก็ทำไม่ได้ทำไปก็ทิ้งไปมัน
ฝึกอยู่นานไหมคะจนกว่าจะเข้าที่นานไหมฮะ
โอ้ ก็ห้าเดือนครับ
โอ้โห
ห้าห้าเดือนทำทิ้ง
ก็นานนะ
ห้าเดือนนี่เททิ้ง
ทำไมลงหลักปักฐาน
ครับ
อย่าคิดว่าการทำขนมถ้วยจะเป็นเรื่อง
อ๋อ
โอ
กล้วยๆนะเออ
้
ห้า
ไม่ใช่ธรรมดา
ห้าเดือน
แล้วทำไมดันทุลังตั้งห้าเดือนแล้วก็ยังสู้กับมันอยู่อะ
เรียกว่าอดทนดีกว่า
เออ
ก็เลยอ่ะเราสู้
สู้เนาะ
สู้มาได้จนขายขนมถ้วยได้ทุกวันนี้
ครับผมคำแนะนำจากลูกค้าครับผม
อืม
ว่าต้องหวานลดน้อยลง
อ๋อมีคำติ
อืม
ได้ชมครับผม
ชม
เราก็รับ
ก็
แล้วใส่ชุดเนี่ยไปขายหนมถ้วย
มา
แล้วเขาไม่ตกใจเหรอเออ
ถามจริง เออ
อืม
อายไหมตอนแรกอายไหม
ก็ ก็แรกๆก็อายอยู่ครับผมแต่ว่าสถานการณ์บังคับ
เหรอคะ
สถานการณ์บังคับผมเพราะว่าเราขายอยู่กับที่ไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยต้องเดิน
แล้วขายอยู่ที่ไหนจ๊ะขายอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ต้องเล่นกับเวลาครับผม ตอนนี้อยู่อ่า คือไม่มีหน้าร้านนะครับผม
อ๋ออ๋อ
ไม่มีหน้าร้าน
ไม่มีหน้าร้าน
เดินขายไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอคุณ
เดินขายไปเรื่อยเลยครับผมตั้งแต่ตลาดรังสิตครับถึงองครักษ์ครับผมจากองครักษ์ไปหนองจอก
แถวไหนบ้างคะที่พี่กรณ์ไปอยู่
จักรยานไหม
จักรยานไม่ใช่ครับเดินอย่างเดียวครับเดินอย่าง
เดินจริงๆเหรอ
ฮะ
เดียวครับ
วันหนึ่งเราต้องขายได้กี่กล่องเราถึงจะอยู่ได้
วันหนึ่งครับผมต้องขายให้ร้อยกว่ากล่องครับ
ร้อยกว่ากล่อง
แล้วพี่ทำได้ไหม
ทำได้ขายทุกวันครับผม
ทุกวันเนี่ยเหรอ เดินเนี่ยเหรอ
แล้ว
เดินอย่างเงี้ย
เดินเองครับ
คนเดียวเนี่ยนะ
คนเดียวครับ
แล้วกล่องละยี่สิบเหรอ
ครับกล่องละยี่สิบครับ
ขายกล่องละ
ไม่
ผม
ยี่สิบ
กล่องหนึ่งยี่สิบบาท
แพง
เคยไหมแบบ present แทบตายเลยแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ซื้ออ่ะ
อืม มีไหม
เออ
ก็มีครับผม
ก็มี
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรก็คราวหน้ามาใหม่
อ๋อ
ครับผมให้ให้พี่รู้จักกับผมไว้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
เออ
ฉันรักพี่กรณ์เลยอะต้องบอกเลยนะไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนากล่องละยี่สิบบาท
ครับ
อาชีพไหนที่ทำแล้วมีความสุขที่สุด
อาชีพปัจจุบันนี้นะครับผม
ขายขนมถ้วย
ขายขนมถ้วย
ใช่ครับผมก็ทำแล้ว
เนี่ยนะ
ลูกค้าก็มีความสุขกับผมด้วยเวลาผมไปเสิร์ฟรอรอผม
อืม
อาทิตย์หนึ่งอ่ะผมจะไปเสิร์ฟครั้งหนึ่งแต่ละที่
อืม
ครับผมก็เข้าไปหาเขาก็รอผมก็มี
อืม
ต่างคนต่างได้เจอกันก็เลยกลายเป็นความสุขเหมือนเป็นเพื่อนกันไปเลย
ความสุข ได้เจอกัน ครับผม
โอ
ครับผม้
อ่ะ ตายแล้วทำไมเป็นคนที่มีความสุขเออ
ไม่ใช่ว่าได้กินทุกวันนะไม่ใช่ได้กินทุกวันนะเดินผ่านเนี่ยกว่าเราจะอ้อมมาอีกทีเนี่ยมันต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์ใช่ป่ะ
อาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเขาจะไม่ไปซ้ำ
อาทิตย์หนึ่งครับผม อาทิตย์ละครั้งครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาจะวางจุดไว้แล้วเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยหนึ่ง
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับอาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยวนกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ไปที
อ๋อ จังหวะอยากกินพอดี
อ่าใช่
อาทิตย์หนึ่งผ่านไป
แต่มันก็เป็น
ใช่ครับ
เนาะ
เทคนิคการขายเนาะ
ผม
ผ่านไป
แต่มันก็เป็น
ใช่ครับ
เนาะ
เทคนิคการขายเนาะ
ผมครับ
แล้วเวลาเงินขาดมือเรามีเครียดบ้างไหม
คนไม่พอดี
อืมไม่เครียดครับผมผมก็ไม่เคยบอกครอบครัวครับก็สนุกไปก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำ
ครับผมครับผมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเหรอ
ส่งเงินให้ใครบ้าง
ก็ส่งให้ลูก ให้ภรรยาให้พ่อให้แม่ครับผม
อืม
ก็ดูแล
ด้วยการขายขนมถ้วยนี้ใช่ไหมพ่อคุณ
ใช่ครับผมครับ
แล้วมีรายได้ทางอื่นอีกไหมนอกจาก
หรือว่าทางนี้ทางเดียวคะ
อืมทางนี้ทางเดียวเลยครับตอนนี้
แล้วแล้วแฟนไม่ได้ทำงานเหรอจ๊ะ
อืม ก็พอดีเขาออกจากงานด้วยคือผมก็อยากให้ใกล้ชิดกันนะครับ
ก็ต้องดูลูก
อืม
ผม
อยากอยู่
อืม
เพราะคือแต่ก่อนต่างคนต่างทำงานอย่าง
ด้วยกัน
อืม
นี้ฮะพอมาผมมาคิดเออเรามาแบบออกจากงานแล้วก็มาทำมาอยู่ด้วยกันได้มีใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
รับออกงานด้วยไหมจ๊ะพี่กรณ์จ๋า
ครับผมรับครับผม
อีเวนต์
รายงานอีเวนต์
ก็คือไปทำไปทำในงาน
คุณผู้ชมทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเชิญทางนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทางนี้นะคะถนนเส้นนี้นะคะชื่อว่าถนนผู้หญิงหากินค่ะซึ่ง
ใช่ครับผม
ทำมาหากิน
เป็น ผู้หญิงทำมาหากินค่ะขออภัยนะคะและอยากจะบอกนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับพ่อค้าขายขนมถ้วย
เออ
ที่มีไฝอยู่ที่เท้าค่ะซึ่งเป็นไฝที่แบบทำให้เขาสามารถเดินไปที่ทั่วเลยนะคะทั่วประเทศไทยได้เลยเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเขานะ
ทีวีกัน
อะไร
อยู่นี่
อ๋อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอามาทางนี้สิคะมาทางนี้ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมชื่อกรณ์ครับผม
โอ้อะไรกันเนี่ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
แม่ พ่อ เห็นแล้วเห็น
ทักพ่อทักแม่เหรอคะ
นี่แล้วไม่แล้วแขกเอาด้วย พี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ปุ้ยค่ะเชิญค่ะพี่กรณ์ด้วยพี่ปุ้ยเมื่อกี้ฟังอยู่ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฟังอยู่
เห็นพี่กรณ์ขายแบบนี้แล้วรู้สึก
เก่งมาก
สวัสดีครับพี่ปุ้ย
ยังไง
เลยเก่งมากเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงเจอพ่อค้าอย่างนี้อยากเข้าไปซื้อไหม
ค่ะ ชอบมากเลย
ใช่ไหม
คนอะไรก็ไม่รู้อดทนอดทน
ใช
เป็น่เราเนี่ยใครมาแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็โอ๊ย ไม่ขายแล้ว
โอ้
เออ
พี่กรณ์เดี๋ยวให้พี่กรณ์ลองขายอย่างอื่นแต่ขายแบบฉบับของพี่เออ
พี่กรณ์
สไตล์สไตล์
อะไรบ้างอ่ะพี่สุว่ามา
อ่ะสมมุตินะ
อ่ะ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ขายเครื่องประดับยนต์
เครื่องประดับยนต์
อ่ะสมมติขายพวงมาลัยอ่ะพี่กร
ครับผม ขายพวงมาลัย
อ่ะลองดูซิสไตล์พี่
ณ์เป็นเอกลักษณ์ของพี่
สไตล์สไตล์ของ
กรณ์
พี่จะขายไง
พี่เลย
เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมพวงมาลัยครับผมพวงมาลัยพวงมาลัยไหมครับครับผมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผม
โอ้ตายแล้ว
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ Happy birthday
ขออนุญาตเสิร์ฟ น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
Happy birthday สองพวงเลยครับผมขอบคุณนะครับขอพี่โชคดีนะครับหอมนุ่มละมุนลิ้นครับ
เฮ้ยลูกค้าเยอะว่ะ
ขอบคุณครับขอโชคดีนะครับขอสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ติดติดติด
หอมนุ่มละมุนลิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวงมาลัยไม่ต้องละมุนลิ้น
นี่ตั๊ก
นะ
เขาบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยหอมนุ่มละมุนลิ้น
ไม่ใช่
ไว้กินขนมถ้วยเจ๊ขนมถ้วย
เอาอะไรนะอะไร
เอาลอตเตอรี่อีกอย่าง
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่อย่างครับได้
อยากให้ดูพี่
อ่ะลองลอตเตอรี่
ครับผม
กรณ์ขายลอตเตอรี่
นี้อย่าละมุนลิ้นนะลอตเตอรี่อ่ะ
เรื่องพูด สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมขออนุญาตนิดนึงครับผมขออนุญาตทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ฮะเอายิ่งคอยผัวอยู่
อ๋อ
ครับผม
ค่ะเอายิ่งคอยผัวอยู่ค่ะ
ครับผมขออนุญาตครับผมผมมีเลขเด็กมาฝากครับ
มีเลขอะไรบ้าง
ครับผมเลขหนึ่งเลขสองเลขสามครับผม
อ๋อหนึ่งถึงสิบเลยนะ
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวนี่มันปี นี่มันปีห้าเก้านี่
ปีหกศูนย์
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะแต่อย่างน้อยซื้อไหมล่ะถ้าคนขายอย่างเงี้ย
ครับผมซื้อไหมขอบคุณครับขอขออนุญาตเสิร์ฟ
น่ารัก
ขออนุญาตครับ
นะครับ
รางวัลใหญ่เท่าไหร่คะรางวัลใหญ่เท่าไหร่คะ
ผม พี่กรณ์มาทางนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
หนีบมือหนีบมือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมา
ขอบคุณครับขอโชคดีนะครับ
ก ขอบคุณมากเลยค่ะพี่กรณ์มาทางนี้
ไปเห็นก็ต้องใจอ่อนนะ
ขออนุญาตขายแบบสุภาพมากเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตชิมขนมถ้วยพี่กรณ์ได้ไหม
เนาะ เออ ฝีมือ
ได้ครับลองชิมดูครับผม
พี่ตั๊กพี่พี่ไฮลองชิมดู
ค่ะ
ทำใหม่ๆเลยครับ
เนาะอันนี้ทำใหม่สดทุกวันนะนุ่มละมุนลิ้น
ครับ ครับใหม่สดทุกวันครับ
อืมคุณแม่
ครับผมใหญ่ใหญ่ครับ
ขออนุญาตชิมและถือไปไหนแล้วคะคุณแม่คะ
มันหนูถือให้พี่มา
ก็ตามมาสิ
อ๋อ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
ไม่ไหวอิ่ม
ไม่หวานมาก
ชิมหน่อยนะ อย่าแย่งสิ
ชิมชิม
เขาให้พิมพ์เขาไม่ให้พี่
ตึงอิ่มตึงอิ่ม ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากใช่ไหม
ใช่ครับผม
ถ้างั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเจอพี่กรณ์เป็นๆนะหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้เรียกไปว่างานอีเวนต์อย่างเงี้ยไปหาได้ที่ไหน
ครับ ก็เดินอ่าผมเดินแนะนำตั้งแต่ตลาดรังสิตถึงองครักษ์ครับผมอ่าผมเดินตามตลาดครับร้านค้าต่างๆครับผม
ทุกวันนี้ก็ยังเดินเหรอคะ
เดินครับเดินทุกวัน
ตั้งแต่กี่โมงครับพี่กรณ์จาก
เที่ยงครับถึงหกโมงเย็น
โอ
ครับเดินทั้งวัน
้ก็คือเราทำเสร็จสดๆเลยแล้วก็หกโมงเย็นเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ค่าทำเสร็จสดๆกลับบ้านครับ
แล้ว
ก็เริ่มต้นเตรียมของใหม่
ทำใหม่ครับ
แล้วเมียเดินด้วยไหมเมียมาเดินด้วยไหมคะ
ครับผม เดินคนเดียวครับผม
นี่อีกหนึ่งตัวอย่างของคนทำมาหากินคุณผู้ชมค่ะกล่องละยี่สิบบาทไม่เคยหมิ่นเงินน้อยเลยไม่ต้องนั่งคอยวาสนาขายอันนู้นไม่ได้กำไรขายอันนี้กำไรน้อยขายอันนี้ขาดทุนย้ายเปลี่ยนลองแล้วลองอีกในที่สุดเขามายืนอยู่ในจุดนี้หาจนเจอเป็นกำลังใจให้พี่กรณ์ค่ะคุณผู้ชมแวะไปอุดหนุนได้หรือตามเบอร์นะถ้าอยากไปออกอีเวนต์แกจะแต่งชุดอย่างเงี้ยถูกตาถูกใจเราเลยล่ะวันนี้ขอบคุณพี่กรณ์ค่ะ
อืม อืม นะคะ
ครับผมขอบคุณครับผมครับครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
พี่ปุ้ยมาแล้วขอคุยเลยเพราะว่าอยากคุยกับพี่ปุ้ยหลายเรื่องมากรับรองว่าผู้หญิงคนนี้มาคุณผู้ชมค่ะมีเรื่องราวดีๆมาฝากแน่นอน
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้เนี่ยนะคะเราอยู่กับคุณกรณ์นะคะ
ค่ะ
พ่อค้าขายขนมถ้วยนะคะที่อร่อยที่สุดในประเทศเลยนะคะ
แล้วก็ถูกที่สุดด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็พูดจาไพเราะที่สุดด้วยค่ะขายอยู่แถวไหนนะคะ
ครับผมขายอยู่รังสิตครับผม
นะคะ
สินะคะ
ไปหาซื้อกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวภาพตอนนี้นะคะตัดไปที่โต๊ะข่าวตรงนู้นได้เลยค่ะเชิญคุณปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ
เหมือนไหมขอบคุณทั้งสามท่านนะคะเออเหมือนพี่ปุ้ยบอก
ขอบคุณค่ะ
จริง ๆ พี่ปุ้ยเองเป็นหนึ่งตัวอย่างของผู้หญิงทำมาหากิน
ค่ะ
การเป็นแม่ค้าเป็นมาก่อนแล้ว
อื
ชอบมาก
ม
ขายอะไรมั่งอ่ะ
ที่คนรู้จักกันมากๆคือตอนนั้นขายนักเก็ต
นักเก็ตอือหื
อ่
เก็ต
อ
า
ไก่ตอนที่ปุ้ยทำเนี่ยแฟรนไชส์ตอนนั้นร้อยกว่าสาขาเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ
ใช่
ใช่แต่มันหายไปกับน้ำท่วมหมดเลยอ่ะ
อ่า
ปุ้ยปุ้ยชอบค้าขายเหรอ
ชอบมาก
ค้าขายนี่มันเหนื่อยกว่าการที่เรามาเป็นนักข่าวป่ะพี่มันต้องเหนื่อยกว่านะ
เวลาเราชอบอะไรแล้วเราก็ทำแล้วก็มีความสุขไง ตอนที่ปุ้ยอ่านข่าวอยู่ทำรายการอยู่ตอนนั้นนะคะแล้วปรากฏว่าพอทำรายการเสร็จปุ้ยก็วิ่งลงมา
อืม
อืม
อยู่ที่ตลาดนัดเลยแล้วก็ทอดขายใช่คือมันมัน
ทอดเองนะ
ชอบอะเนาะเออคนมันชอบอะ
ชอบชอบมันชอบชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะตอนตอนเรียนอยู่ก็ขายของขายยางลบขายดินสอขายปากกาอะไรให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ อ๋อเหรอ
เป็นจิตวิญญาณของแม่ค้า
เป็นใช่
จริง ๆ ช่วงพี่ปุ้ยทอดน้ำมันที่มันร้อนๆหน้าเนอไม่พังเหรอเพราะว่าเราก็เป็นคนห่วงเรื่องสวยเรื่องเรื่องงามเป็นหลักอยู่แล้ว
โอ้
ปุ้ยตอนนั้นไม่ได้นึกถึงเรื่องตรงนี้ค่ะแต่ว่าจริงๆก็ระวังดูแลมีบางครั้งเหมือนกันที่เวลาเราใส่เข้าไปแล้วมันอาจจะแบบอุ้ย
ฟูดขึ้นมาอ๋อ
น้ำมันกระเด็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
แต่เราก็ไม่ได้คำนึงถึงนะที่ว่ามันจะต้องขนาดนั้นใช่ไหม
อ๋อ เพราะเราชอบอะเนาะ
ไม่
เพราะว่าเราชอบชอบออกกำลังกายพี่ปุ้ยอย่าให้เจอที่ออกกำลังกายนะ
ชอบมีความสุขอืมเจอ ชอบออกกำลังกาย ค่ะ
อืม
จัดเต็มโยคะ
ค่ะชอบชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องผิวเรื่องพรรณก็พี่ปุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่ดูในเรื่องเซียนถ้าใครอยากรู้เรื่องความสวยความงาม
อืม
ใช่
ความรู้ต่างๆที่เป็นความรู้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ถามคนนี้คุณไม่ผิดหวังแน่นอน
เป็นคนอยู่กับข้อมูลค่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะขายอะไรจะทำอะไรก็จะต้องหาข้อมูล
ค่ะ อ่าอ่าอ่า ต้องรู้จริง
เรื่องผิวก็หาข้อมูลก็
อืม
เคยมีปัญหาไหมกับผิว
ถึง มีตอนที่พี่หนุ่มแหม่มถามว่าแล้วไม่ระวังเหรอเรื่องผิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางทีเข้าใจว่าตัวเองอะ
อ่า
ระวังแล้ว
ระวังแล้วแล้วก็มีเขาเรียกอะไรต้นทุนดีเข้าใจอย่างนั้น
อืมผิวดี
คือเป็นคนเหนือผิวขาวผิวละเอียดแต่เจ้าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคง
อ่าอ่านะเจ้า อืม
ไม่เห็นต้องไม่
ไม่มีอะไรหรอก
อ่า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 
เห็นต้องดูแลอะไรเยอะอืม
เออไม่เข้าใจว่าอย่างนั้น
อ่าฮะ
อืม
จนกระทั่งมาวันหนึ่งตื่นขึ้นมามันมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองไม่รู้แล้วถ่ายรูปเลยนะแล้วส่งไปในกลุ่มเพื่อนเลยค่ะพี่หนุ่มแหม่มคือรูปเนี่ยมันมันบ่งบอกเลยว่าหน้ามันแบบ
เป็นฝ้าเป็น
เหมือนตื่นขึ้นมาแล้วมันไปเลยอะ
เป็นฝ้าเหรอ
เออ
เป็นเยอะตรงนี้แล้วก็ปากกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีรอยจิบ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 ทั่วปากทั่วตาแล้วหน้ามันเป็นริ้วรอยเต็มไปหมดเลยอะ
ฮะ
เออ
อ๋อ
ถามเพื่อนเลยบอกว่าเฮ้ยต้อง
เกิดอะไรขึ้น
ต้องไปเลี้ยงหลานแล้วเหรอเป็นคนแก่เลยอะ
อืม
แล้วพี่ปุ้ยทำไงอ่ะ
อืม
ตกใจก็เลยคิดหาว่าใครว่าที่มันอายุใกล้เคียงกับเราแล้วเขาแบบเหมือนดูดีไปนึกถึงพี่ปุ๋ยอะเขาออกทีวีบ่อยๆแล้วที่ล้างหน้าโชว์อะไรเงี้ย
เอง เออเออ เออใช
ใช่
เจอ่เขาตั้งแต่ปีสามหกตอนที่เราเจอเขาอะหน้าเขาไม่ใช่เหมือนตอนนี้อะตอนนั้นหน้าเขาแบบแบบพังมากแล้วเจอเขามาทุกปีทุกปีทุกปีเขาก็จะแบบล้างหน้าโชว์ใช้เซรั่มไตราจีน่าตอนนั้นเขาบอกไตราจีน่าแต่ใช้มาสองปีสามปีที่เจอเขาแล้ววันหนึ่งก็เลยเดินไปหาเขาพอเดินไปหาเขาเขาแบบดีดนิ้วเลยอย่างนี้เลยนะ
กล้าล้างหน้าโชว์อะ อ่ะอ่ะ เนี่ย
ในที่สุดเหมือนกับในที่สุดเธอก็
ฉันรอเธอมานานนะลมประมาณ
ก็มาหาฉันเออ
ก็นี่เลยแนะนำไตรลาจีน่า
นี้
อ๋
เป็นเซรั่ม
อืม
อ
ตอนแรกไม่เชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
คือเขาคิดว่าเหมือนออกทีวีทั่วไปอ่ะ
อ่าฮะ
ก็บอกว่าพูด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 แล้วก็แบบว่าอยากให้คนเชื่ออยากให้คนซื้อคิดอย่างนั้นแต่เราเห็นเขาแบบเนี้ยเฮ้ยเขาของจริงอ่ะ
อืม อืม
อืม
คือเห็นเขามาตลอดอ่ะเขาของจริงแล้วเขาก็แกะ
คืองานเราคือพิธีกรถูกไหมทุกครั้งเวลาเขามาเยี่ยมในรายการเนี่ยเวลาเขามานั่งพูดเราก็จะนั่งมองว่าตาชลุดคนนี้เขาพูดจริงก็บอกว่า
ใช่ เราก็จะเห็นเขา อืม ใช่
เออ
จะมีเข้าใกล้นะ
เออ
ใช่
มีเข้าเพื่ออยากเห็นนึกออกป่ะแต่
อ๋อ จับพิรุธใช่ไหมจับความ
ใช่ใน
ไม่
เออ
ขณะที่เขา
เราก็ยังยืนยันว่าเขาต้องฉีดอะไรเข้าไปแต่
อ่า
ถูกในขณะที่เขาดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราแบบดาวลงดาวลงดาวลงทำไมวะคือเจอเขามาสองปีเขาก็บอกนี่แหละ
สุดท้ายไม่ใช่ และ เออ เออ
อ่า
เนี่ยเซรั่มไตรลาจีน่าเข้มข้นมากเขาก็ทำแบบนี้เลยเขาทำแบบนี้เลยแล้วเราก็ทำตามเขาเนี่ยเนี่ย
อ่า ไม่ไม่หกด้วยเออ เออ
เออ
มันก็เฮ้ยมันก็ไม่ลงจริงๆเสร็จแล้วเขาก็ทำให้ดูว่าเนี่ยผู้ใช้แบบนี้อย่าง
อืม
อ๋อ
พี่หนุ่มใช้
อ๋อ
หนุ่มแบบชอบมากพี่ปุ้ยจริงๆหนุ่มใช้อยู่
แบบนี้ ตัวเนี้ยมันเข้มข้นนะ
บอกเลยว่าหนุ่มใช้อยู่
อืม
มันเข้ม
หนุ่มเองก็แอบสั่งเหมือนกันนะบอกให้เพราะอะไรรู้ไหมเมืองไทยอ่ะมันเป็นเมืองร้อน
อืม
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะทาโลชั่นหรือเซรั่ม
ค่ะ ค่ะ
ที่มันมีความมันมากเลยอ่ะ
หอมมันอ่อน
ก็คือจริงๆมันก็จะยิ่งทำให้เรายิ่งเยิ้มนึกออกป่ะ
ใช่ใช่
ใช่
หน้านี่แบบลอยหรือบางทีก็เป็นเยิ้มเออ่
กลัวเหนียวกลัวเยิ้มใช
การได้โลชั่นหรือเซรั่มที่มีเนื้อเบาแล้วเวลาพอโดนผิวเสร็จแล้วเนี่ยมัน
ค่ะ อ่า
ฟุบไปเลย
มันซึมเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ
มันทำให้หนุ่มแบบใช้ชีวิตค่อนข้าง
ง่าย
ง่ายแต่งนุ่งแต่งหน้าไม่ต้องมานั่งรอไม่ต้องมานั่ง
ใช่
ไม่เหนียว
ซับเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียว
ไม่เหนียวด้วยนะมันซึมไปแล้วนะ
ไม่เหนียวแป๊บเดียวซึม
ใช่แป๊บเดียว
อ๋อ
เหมือนกับผิวเราอ่ะมันมันขาดน้ำอ่ะ
ซึม
อ๋อ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังทาไปแล้วนะความฉ่ำวาว
วันนั้นที่ใช้นะ ยัง
มัน
อืม
อยู่
เกิดขึ้นทันทีนึกออกปะเนี่ยสองข้าง
ใช่ค่ะให้ดูสองข้าง
เออเออเออ
จริงๆมันส่วนผสมมันอะไรอะของพี่ปุ้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือมีทั้งดอกไซลิลี่ที่ทำให้หน้าเราสว่างเหมือนเราเราเราแต่งหน้าเราก็ไม่แต่งหน้าเราให้มันดำใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เราก็แต่งหน้าเราให้มันขาวเพื่อที่มันจะได้ดูเด็กลง
ดูไบรท์
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมีดอกไซลิลี่ที่ช่วยแล้ว
ขึ้น อืม
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือว่ามีแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยแบบว่าทำให้หน้าเราชุ่มชื้นเพราะว่ามันจะไปช่วยเรื่องคอลลาเจนในหน้า
อืม
อืมยก
ก็วันแรกใช้กรอบหน้าพอใช้กรอบหน้าแล้วมันไม่ไม่เป็นอะไรมันไม่เกิดปัญหาอะไรอ่ะ
อืมอืม
เราก็ใช้ทั้งหน้าเลยคราวนี้ใช้มาตอนนี้น่าจะสิบเอ็ดกระปุกแล้วค่ะ
อืม โอ
อ
จากวัน้นั้นถึงวันนี้นะ
ื ม
หนูแบบเป็นรุ่นน้องเพราะหนูใช้มาแค่สี่ห้ากระปุกเองทำไมถึงหมดเร็วรู้ป่ะหนูแบบทาตรงนี้เลย
ใช่ ค่ะ ใช่
ชโลมอ๋อเหรอ
เนินอกเนินอกทาหมดเลยค่ะทุกอย่าง
อ๋อเหรอเออ
เวลา
เลย
ใช่เพราะเขาซึมง่ายเนอะ
ทานะจนผัวต้องเข้ามาถามอ่ะแมมเพิ่งสั่งมาไม่ใช่เหรอหนูแบบทาจากเนี้ยทาขึ้นมาเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ แล้วทาแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โหแบบเหมือนเราฉ่ำน้ำตลอดเวลา
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
ที่สำคัญก็คือว่าเรารู้สึกเองอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะ
ค่ะ
ไอ้ริ้วเล็กๆๆๆๆที่มันขึ้นแล้วทำให้เรากังวลใจว่าเราต้องออกไปเลี้ยงหลานย่าแล้วเหรอนะ
อ่า
อืม
มันดูจางลงร่องแก้มก็ดีขึ้นใต้
โอ้เออ
ค่ะ
เออ
ตาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นสำหรับในวัยจะห้าสิบอะค่ะ
ค่ะ
ได้แค่นี้ happy แล้วใครๆก็อยากเห็นเราแล้วดูสดชื่นต่อให้
อืม
อืม
ใช่
เราขายของในตลาดถ้า
อืม
อือฮึ
คนเห็นหน้าเราแล้วอู้ไม่อยากซื้อเลยแม่ค้าคนนี้แต่ถ้าคนเห็นหน้าเราอู้สวยจังเลย
อ๋อ
ซื้อคนนี้ดีกว่า
ใช
ใช่
่
ผัวกลับบ้านมาโอ้ไม่อยากกินข้าวกับเมียเลยอ้าพอเห็นเมียจะโอ้โห
เหมือน
เออ
หลังกินข้าวกินอย่างอื่นกันต่อ
มาแล้วเราต้องมีโปรโมชั่นเจ๋งๆสิ
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้มีโปรโมชั่นเจ๋งๆมามอบให้
อ่า อืม
วันนี้นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยแล้วก็แถมขนาดพกพาให้อีก
ค่ะ อืม
อ่
หนึ่งด้วย
ว้
า
คุณผู้ชมอยากได้กระเป๋านี่
าว
cosmetic ให้ไปอีก
อ๋อ
ทั้งหมดสี่ชิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายถ้าโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจ่ายแค่
ค่ะ
สองพันเก้าร้อย
สองพันเก้าร้อย บาทคุณได้ทั้งหมดสี่ชิ้น
สี่ชิ้นหมดนี้เลย
หนึ่งหนึ่งอันนี้สองนะ
อันนี้
อ่า
อัน
สองอันนี้
สอง
นี้สองอันนี้หนึ่งรวมกระเป๋าอีกหนึ่งเป็นสี่ชิ้น
หนึ่ง
อ่
ใช่ค่ะ
คุณจ่ายแค่
า
สองพันเก้าร้อยบาทแต่
สองพันเก้าร้อย บาท
อืม
ต้องโทรตอนนี้เท่านั้น
อืม
อืม
โทรตอนนี้เท่านั้นหรือว่าไลน์แอดก็ได้วันนี้เหรอคะสามสิบ
ให้เท่าไหร่ดีวันนี้ สามสิบ
สามสิบ
สาย
สายเออ
สามสิบอืม
สามสิบสายแล้วก็
เออ
ไลน์ แอดไทรลาจีน่าแต่ว่าต้องทำให้ทันนะโทร
ค่ะ
อืม
ให้ทันต้องโทรตอนนี้เลย
ค่ะ
คุณผู้ชมจำหมายเลขได้ไหมคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนอันดับแรกนะคะบรรดาคุณแม่หลายคนมักจะแบบเอ้ยจะทำยังไงจะทำไงกดก่อนเลยค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วคุณขอคุยกับเขาเลยว่าอยากจะคุยเรื่องไตรลาจี
อ่า ง่ายนิดเดียว
ไตรลาจีน่าอยากจะ
น่าอืม
อืม
คุยเรื่องครีมพี่ปุ๋ยก็ได้ครีมพี่
ค่ะค่ะ
อืม
ปุ้ยก็ได้หรือในวงการก็จะมีอาหมูดิโล
อ่า อ่า
โอ้โห
พี่นีโน่ใช้ตอนหลังพี่โน่ก็หล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้นแล้วที่
เออ ใช่
อืม
สำคัญนะคะพี่ตู่นันทิดา
โอ
โอ้โห
หนึ่ง้ห้าเจ็ดเจ็ด
สำหรับใครที่เสพติดโปรโมชั่นนะคะจัดเลยนะคะอีกสักหนึ่งที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
อ้าว
ค่ะ
ซื้อหนึ่งกระปุก
ซื้อหนึ่งกระปุกแถมอีกหนึ่งกระปุกในขนาดเท่ากัน
แถมหนึ่งกระปุกและบวกอีกกระปุกเล็ก
พกพาด้วย
มีเขาบอกว่า
และยกไปเลย
กระเป๋า cosmetic bag
เขาเพิ่มอีกแล้วค่ะ
เพิ่มให้เท่าไหร่ให้อีกยี่สิบ
เพิ่มอีก เป็นห้าสิบสาย
อ่า
คุณผู้ชมโทรเลยนะโทรเลยนะจากราคาเต็มทั้งหมดคือ
นะ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะแต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายแค่โทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย เพียงแค่ต้องโทรตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เท่านั้น
เท่านั้นนะคะ
อืมเป๋าอีกหนึ่งเป็นสี่ชิ้น
อ่
ใช่ค่ะ
คุณจ่ายแค่
า
สองพันเก้าร้อยบาทใช่
สองพันเก้าร้อย บาท
นะ
ค่ะ
วันนี้ได้ทั้งเรื่องราวดีๆได้ทั้งข้อมูลดีๆเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าแม่แห่งข้อมูล
ใช่
ไม่ต้องพิมพ์ Google ใช่ไหมคะโทรหากูนี่แหละ
เก็บความ อ่า
<laughs> นี่วันหลังมาอีกนะเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่าพี่ปุ้ยนี่เป็นแบบเป็นคลังความรู้เลยยัง
โอ้ขอบคุณ
เออ
มีอีกหลายเรื่องที่พวกเราอยากรู้
มากค่ะได้ค่ะได้ค่ะยินดี
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณพี่ปุ้ย
ค่ะยินดี
พี่ปุ้ยมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
พี่ปุ้ย
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณพี่กรณ์ครับขอบคุณพี่กรณ์
ขอบคุณค่ะพี่กรณ์
มี
แล้ว
เออ
คำคมไหมทางนู้นอ่ะ
วันนี้ มีสิคะพี่
นี่ค่ะ
คมคมว่าไง
ปุ้ยมาทั้งที คำคมของเรานะคะเข้ากับหน้าฝนมากเลย
เออ
ฝนตกก็ต้องเก็บผ้า
เออ
แต่ถ้าอยู่กับใครแล้วไม่รู้คุณค่าก็ต้องเก็บหัวใจ
โอ้ย คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ